สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วย แล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วย พบกับผมตะวัน Channel นะ วันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนดูดีนะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วอ่ะเนอะ ไม่ได้ดึกดีก็ตอนค่ำ สวัสดีคนดูสองคนมาละ เออใครเอ่ย สวัสดี โอเค สวัสดีครับผมนะ เดี๋ยว เรามาเล่น One Piece Bounty Run ไปลุยอีเวนต์อะไรพวกนี้กัน คนนี้ใครอ่ะ APUI อะไรเนี่ย APUI มาละ <laughs> สอง ผมก็ stream แหละ ผมมาดูคนดูนั่นเอง ทำไมพี่ตึงจังครับ ยังไม่ได้เข้าเกมเลยพี่ชาย <laughs> จะตึงได้ไง ต้องเบาเสียงเกมหน่อยละดูทรง ผมเอง NP จศกร อ๋อ โอเค ตอนแรกคิดว่าไม่มีคนดูนั่นเนี่ย stream ตอน 1 ทุ่มเนี่ย คิดว่าเขาหลับกันหมดแล้ว ที่ไหนได้แม่งมาอย่างเยอะเลย โหดเดินตึงๆ <laughs> ยังไม่ทันเข้าเกมเลยครับพี่ เดี๋ยวผมต้องปิดเสียงเกมหน่อยป่ะหรือไม่ต้อง น่าจะไม่ต้องแหมเขาแค่เบาเสียงโทรศัพท์ผมก็พอละ เพราะผมขี้เกียจไปปรับใหม่อีกหลังจาก stream เสร็จ พี่นอนตี 1อ๋อ ผมแค่คนดูผมแบบว่าแบบนอนไวไง ผมก็เลยคิดว่าเวลา stream ช่วงเวลา 1 ทุ่มไม่มีคนดูแล้วต้องตอนเย็นๆน่ะ คนเยอะทำได้ไงวะ ตึงตึงเกินเกินยังไม่ทันได้เข้าเลย โอ้ทำไมเกมเป็นอะไรวะเนี่ย ฮะ เน็ตผมหรือเกม ผมว่าผมออกเข้าใหม่หน่อยละ ไอเกมเวนสุดสุดนี่ผมว่า <laughs> เกมนี้มันเริ่มมีข้อเสียแล้วนะ แม่งชอบบั๊กไอ้สัสมันไม่มีใครนอนไวหรอกนอกจากผม โอ้เกมแม่งโคเกมผมบั๊ก <laughs> เมื่อกี้เกมผมบั๊กผมก็เลยรีเกมเดี๋ยวแม่งจะเกิดปัญหาอีกเวลากดลง rank แล้วแบบ มันจะไปแบบเล่นตัวละครคนอื่นอะไม่แน่นะเวลาผมลง rank มันมีรอบนึงอ่ะเน็ตผมไม่รู้เกี่ยวกับเน็ตผมเปล่าแต่เน็ตผมดีอยู่นะ ผมไปกด rank ใช่ป่ะแล้วก็มันใจนู้นอ่ะ ผมจะไปเล่นตัวละครอื่น แบบบังคับตัวละครตัวเองไม่ได้อ่ะ ผมเป็นหลายรอบจนแบบเบื่อแล้วก็เลย ลบก็เลยไอ้นู้นเข้าใหม่ดีกว่า มันจะได้ไม่มีปัญหา ฝากช่องซูมิ XD ด้วยนะครับนะ เองยังไม่อาบน้ำแต่มา stream เฉยฮะ ใครอ่ะ <laughs> รู้ได้ไงวะ ผมว่าเขาน่าจะมีฮาคิสังเกต เดี๋ยวเราจะดัน rank ไปให้ rank S ให้ได้ครับ ทุกคนนะ ไอดีนี้ผมเพิ่งได้มานะ จะดองเพชรดีปะหรือว่าจะใช้แม่งเลย <laughs> ไอดีนี้ที่ผมเพิ่งได้มาเหรียญค่อนข้างจะไม่สวยเลยนะ อย่าบอกว่าไม่สวยแม่งเหรียญโคตรมั่วแล้วก็โคตรหยาบอะจริงๆ แต่ว่าที่ผมไปซื้อมาเพราะว่ามันมีสามีเอ็กที่ผมต้องการจะเล่นแล้วก็รีวิวด้วย สุ่มเลยดองทำไมจะได้พี่เนี่ยไอนี้ผมไปซื้อมาครับ บิ๊กมัมจะ80ละ ไอส่วนโกดีโรเจอร์เนี่ยต้องไอ้นู้นยาวๆเลยอะ ต้องวิ่งยาวๆอยู่ไม่ก็เล่นอีเวนต์ยัดเศษไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปตรงนี้หน่อยดีกว่า อย่าโดนตบครับมีแต่ตัวกากาสู้เย็กไม่ได้เลย ทุย พี่ตึงกับผมด้วยฟ้า อัพหน่อยดีกว่าปะ ผมไอดีรีครับทุย อ่ะ เดี๋ยวเรากดกันเลยละกันนะ เดี๋ยวไปดูอีเวนต์ก่อนหรือผมจะเล่นแรงดี ใครที่อยากมีเพื่อนผมอยากมีชื่อผมในเกม add มาได้เหมือนเดิมครับนี่ไอดีนี้เลย add มาได้เดี๋ยวดูแบบนี้ตรงนี้เลย add มาผมมาได้ ชื่อผู้เล่นชื่อว่าหิวข้าว ชื่อในเกมชื่อว่าหิวข้าวนะเวล10เหรียญอีเวนต์มาใหม่พี่ว่าดีนะอ้าวเหรอผมไม่ได้ดูเลยอ๋อจำได้ละ คนเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่อยาก add ผมก็ add ตามนี้เลยครับนี่ ชื่อในเกมชื่อว่าหิวข้าวนะ ไม่ add ครับ เอง add พี่มา <laughs> สเน็กแมนมันดีปะ เห็นแบบว่ามันมีหมอแบบสเน็กแมนมันดีปะผมอยากรู้มากไอตัวสเน็กแมนน่ะ อีเวนต์นี้เฮ้ยอย่างน้อยดีนี้ก็ดีอยู่นะอีเวนต์มัน มันก็ยกลงเยอะแล้วนี่นะ อย่างน้อยก็ได้20เศษอะวะ ไม่ดีรีทิ้งเลยโอ้ไม่ได้อะพี่แชง อย่างน้อยมันก็ดีอยู่อย่างนึงอะถึงตัว EX มันจะเวลน้อยรีบๆขึ้นแรง SS แล้วมาเข้าเรือฆ่าซะดีๆผมว่ารอบนี้ผมจะพยายามให้เป็น ID หลักๆของผมสักทีแล้วผมไม่ไหวแล้วผมแบบว่าเปลี่ยน ID อยู่ได้ผมก็รู้สึกรำคาญตัวเองนะ ผมก็รู้สึกว่าแบบรำคาญตัวเองนั่นแหละว่าทำไมต้องมาเปลี่ยนไอดีตลอด แต่ไอดีนี้มันดีอยู่อย่างนึงอะ นอกจากที่มันดีอย่างนึงที่ผมเป็นเสน่ห์เลยสำหรับผม เนี่ยไอตัวแชงเนี่ยถ้าเวลไม่100ผมไม่ซื้ออะ <laughs> เพราะมันไม่มีตัวแบกต้นเกมนะท้ายเกมเดี๋ยวเราค่อยเล่นเป็นโรเจอร์กับตัวนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราปั้นเป็นทางด้านของแชงก่อน ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ซื้อมาเท่าไหร่ครับน้องชาย350รวมกลางครับ เดี๋ยวมานะ มาละ แชง80แรงกว่าเชื่อมา <laughs> ไปเรื่องแรงกันเลยสเน็กแมนดึงธงแรก ผมไม่ได้ EX ไคโดเลยผมอยากร้องไห้ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมโกรธพี่ว่าโรเจอร์เก่งกว่าแชงใช่ไม่ที่ผมบอกว่าตัวแบกก็คือว่าตอนนี้แบบว่าโรเจอร์มันยังไม่100ทีแล้วก็ตัวที่จะพาไต่ rank ได้เป็นแชงอย่างเดียว นี่แหละความหมายที่ผมต้องการจะสื่อถ้าเวลแชงถ้าโรเจอร์เวล80หรือว่าเวล100แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาโรเจอร์กับบิ๊กมัมมาแบกอีกทีนึงแต่ว่าช่วงต้นเกมผมเอามาเป็นพวกนี้ก่อน เอาง่ายคือว่าหาตัวมาไต่ rank อะไอแชงคูมาไต่ rank ช่วงต้นเกมก่อน นะพอผมเหลือว่าตัวดีๆแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอามาตัวมาไต่ ไม่ใช่ตัวดีๆดิเลเวลเยอะแล้ว <laughs> หลอนอะไรเนี่ย ขอแค่ไม่หลุดจ้ะ <laughs> ขอแค่ stream ไม่หลุดก็พอ กูว่ากูไม่รอดว่ะตานี้ไอ้เชี่ย แม่งมีแต่ละตัวตึงๆทั้งนั้น ปวดสมองจริงๆแต่ถ้า อาคาเวลมาเยอะผมก็พอตบได้อยู่นะดูก่อน พันกว่าได้สบายสบาย สวัสดีครับน้องเคนทีวี มาจากฟักเกิล X2 แค่ร้องว่ากิ้ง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 
ワンピースバウンティーラッシュ3周年。
อืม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 เฮ้ย
เดี๋ยวน้ำไปทิ้งเลย
ถ้ามีเสียง โซเงคิงของผมเวล85ตัว3จะได้เวล9ล้านหยอกหยอกหยอกก็ดูซบผมเวล85 3ตัวจะได้100โอเค <laughs> โซเงคิงไงฮะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอ โอ้มันเป็นอะไรเนี่ยแม่งบั๊กอันนี้อยู่ได้ผมเบื่อหรือนี่เป้งติด สวัสดีครับผมนะ
นะครับดี
ดี
ข้างล่างชัด
ชักชัก ไอ้เป็นหาลมกำไกดุดันใช่ไหม ใช้ลมไหม ใช้ลมหรือไม่ใช้
ชักชักนำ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 ผมจะเปิดตู้ไคโดดายับยับ ได้แต่เกลือ อ๋อชูชูฮะ ทูทูยังไงก็ได้แต่เกลือเพราะตู้นั้นคุณต้องมีดวง <laughs> เหยาะเหยาะนานามิจา คันเล็ดมีตาตา นานามิจาตา อ๋อตอนนี้หน้าดาวน์โหลดเกมแล้วตึงๆ ผมรู้สึกว่าว่ายังไงวะ
ปังปิ้ง
ถ้ามีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะ ผมรู้สึกว่า ปีนี้เป็นปีของผมว่ะผมมือทอง ตอนนั้นผมเปิดไออาคายโนะผมเปิดได้2ตัวติดแล้วก็ผม ตอนนั้นผมเปิดได้อาคาเวล70รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีของผมว่ะมือทองไอตะวันมือทองคำ
มันจะเป็นของจริงอย่างฮะ ล่ำจริงอย่างฮะ
ตึงๆปะละ
วันหลังสั่งมาแกล้งเพื่อนดีกว่า
ผมจะ
สั่งมาแกล้ง
ตึงตึงตึงน้องน้อง
เราไปทะเล
กันเล่นมีกาละ มีจาระ
มาแกล้ง
คนหายหมดแล้วอ่ะปิด stream เลยละกันสำหรับ stream วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำอ๋อมีคนอยู่
เรื่องแกล้ง เราจะลืม
เปิดตู้ไคโดเล่นมีตัวที่ผมต้องการมาเยอะมากอ๋อ ตู้นั้นตัวละครมันออกง่ายก็อย่างว่าล่ะครับมันเป็น ตู้ออกง่ายนะไอตู้ไคดาไอตู้แมงดานั้นออกง่ายนะนั่นก็
ปืนลม
อะไรกูจะพูดอะไรตัวละครมันออกง่ายอ่ะมันก็เลยได้
ปืนลม
ไอ้หลอนอะไรเนี่ยตัวละครมันออกง่าย
ฮะ
ดูหมาไก่จะทั้งครก
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัย ไม่ต้องล่วงหน้าแล้วกัน เออ อภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ปิดสตรีมหนีเลยละกัน คนดูก็ไม่มีอยู่ละ จะได้ไปดันแรงค์ต่อ ก็สำหรับสตรีมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ต้องขออภัยคนดูที่ดูอยู่ด้วย ผมจะไปธุระด้วยแหละ เออ อันนี้สำคัญเลยนะ ใครอะไรมาเนี่ย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องบายครับผมนะ ค่อยเจอกันใหม่ ผมมาสตรีมช้าเองแหละ